สำนวนไทยเสนอเรื่องปากว่าตาขยิบ
ไปดูกันเลย ฮัลโหลปื้มไปเรียนรอดอเปล่า
ไป เดี๋ยวแต่งตัวรอ
เจอกันโรงเรียนเด้อเจอกัน
Derp.
ฮัลโหลไปโรงเรียนนะปื้ม
บอกว่านี่ไม่ไปรอดอแล้ว ขี้เกียจร้อนว่ะ เจอกันโรงเรียน
ปื้มไปเตะบอลเปล่า
ไปตอนไหน
สี่โมงเย็น
ไปไป
เจอกันสนามบอลเด้อ
เคเค
Two thousand years later.
ปื้มอยู่ไหนตอนนี้อยู่สนามบอลแล้ว
ไม่ไปแล้วว่ะ ขี้เกียจ เล่นเลยเล่นเลย
Nope.
โป้ยืมสมุดไทยมาดูมั่งดิ
ได้ได้เดี๋ยวกูเอาไปให้ดูที่โรงเรียน
โอเค
A few moments later.
โป้เอาสมุดไทยมาเปล่า
ลืมเอามาว่ะ
เพชรเสาร์นี้ไปเที่ยวกับคอเปล่า
ไปดิ มันจะไปยังไงอะเขาค้ออะ
มอไซค์
ไปดิ กูไปด้วย เหงาพอดีเลย
เจอกันเสาร์นี้
โอเคโอเคเจอกัน
A few moments later.
อยู่ไหนเพชรตอนนี้นี่อยู่ปั๊ม
ไม่ไปแล้ว จะนอน
Two thousand years later.
จริงๆเหรอกลับบ้าน
Nope.
ไอ้ทามเป็ดเปล่า
เอาดิ เล่นได้
กลางวันกลางวันเก๊ๆกลางวัน
A few moments later.
ไอ้ทามเขายังไอ้ทามเขายัง
ไม่เล่นแล้ววะ จะไปเตะบอลกับไอ้เพชร จะไปหาผู้สาว
พูดอีกอย่าง แม่งก็ทำอีกอย่าง นี่แหละนะ ปากว่าตาขยิบ